มาก
งาน Discovery Day เปิดบ้านวิชาการสาธิต พี ไอ เอ็ม ที่ หนึ่ง ปีจัดแค่ครั้งเดียว วันนี้มาม่ากับมุกจะพามาดู จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะโรงเรียนนี้จะเป็นระดับมัธยมจะมีแบ่งกิจกรรมแต่ละวิชาวิชาค่ะ
ค่ะ
ห้องนี้ก็จะเป็นวิชาฟิสิกส์ซึ่งเขาจัดกิจกรรมเป็นบ้านผีสิงทุกคนอาจจะต้องลดเสียงลงนิดนึงนะคะ พี่ๆมัธยมกำลังโตค่ะ พลังเสียงดีมาก ครูที่สอนวิชาฟิสิกส์ก็จะสอนเกี่ยวกับ
มาก
ถ้าเราไม่คาดเข็มขัดตัวคนที่อยู่ในรถจะเป็นยังไง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างของพื้นผิวถนนทำให้ยานพาหนะเคลื่อนตัวได้ช้าเร็วแตกต่างกันฟิสิกส์หลายอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้แรงของหนังยางในการขับเคลื่อน
ไง ที่ มี
การใช้แสงขับเคลื่อนรถโซลาร์เซลล์ การตรวจพบความแตกต่างของธนบัตรจริงและก็ปลอมค่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็นห้องวิชาเคมีค่ะ กิจกรรมก็จะเป็นการผสมน้ำหอมพี่ๆมัธยมก็จะให้เราเลือกกลิ่นของหัวน้ำหอมที่ชอบ
พี่
แล้วก็ออกแบบกลิ่นน้ำหอมขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเอง ห้องนี้สนุกนะคะ พวกเราดมกันเพลินมากดมหลายอันจนจมูกบานไปแล้วค่ะ
มุก
สรุปมุกก็ได้มาสามกลิ่นนะคะ Basking Orange Chanel Blue แล้วก็ Jasmine Fresh ค่ะ เขาบอกว่าให้เราดมเมล็ดกาแฟค่ะ เพื่อช่วยให้จมูกกลับมาตั้งต้นใหม่ในการเริ่มดมกลิ่นน้ำหอมอื่นๆต่อไปได้
อยากกินกาแฟเลยมุก
พอมุกได้หัวน้ำหอมมาแล้วนะคะ ก็มาผสมเข้าด้วยกัน มีให้ตกแต่ง packaging เองนะคะ เขียน feedback ว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไง ห้องต่อมาก็จะเป็นห้องแลบชีวะนะคะ พี่เขาก็จะให้ทำการดองตั๊กแตน เพื่อให้ตั๊กแตนคงสภาพอยู่ได้นานไม่เน่าไม่เปื่อย น้ำที่ใช้ดองก็จะเป็นแอนทิลแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ให้ตกแต่งตามใจชอบเรากลับบ้านได้เลย พอหลังจากนั้นเรามาดูการแข่งขันเกมยี่สิบสี่ เกมยี่สิบสี่ก็คือเขาจะสุ่มตัวเลขมาให้สี่ตัวแล้วให้เราบวกลบคูณหารยังไงก็ได้
ตัว
ให้ผลลัพธ์ออกมา ยี่สิบสี่ มุกบอกว่าถ้ามุกเล่นเกมนี้
สี่
มุกคงคิดคำตอบได้อีกวันหนึ่งอะพอแข่งเกมกันเสร็จมุกก็มายืนคุยกับพี่ๆเพื่อนๆ
ค่ะ
ต่อมาอันนี้เป็นวิชาไฮไลท์ของโรงเรียนนี้เลยค่ะ ก็คือวิชาหมากล้อม ครูที่สอนวิชาหมากล้อมเขาก็จะสอนให้เราดูว่า ถ้าเราอยู่ฝั่งขาว เราจะล้อมฝั่งดำยังไง หรือถ้าเราอยู่ฝั่งดำเราจะล้อมฝั่งขาวยังไง วิชาหมากล้อมช่วยเรื่องอะไรและส่งผลกับเด็กยังไง ไว้มาติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะ